ได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหอน ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากกาวคำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ่งคืออินแปง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้ใบสีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง เอาหรือคันว่าอยู่ตองโยตองใบตองตูแหว่งลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นใบสีข้าคนในพอนำคุณคำ โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีประนมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ทุกแห่งใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานได้อยู่ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล บารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ ปกป้องหวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายนวลเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังเทิง โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมี ก็ให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาก็กราบวันทาบารมีทุกพระองค์ ลงออบน้อมท่วมทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ทุกแคนไทยตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยรวย เมื่อนั้นตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบวานวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายนวลเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอน้ำถวายให้ปู่ฟังถึงก่อน
ค่ะอันนี้แม่นการล่ำถวายองค์ปู่พญานาคตอนนี้ของท้าวเวสสุวรรณนะคะเป็นก่อนล่ำของ องค์ปู่เวสสุวรรณต่อนะคะค่ะขอพึ่งพาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ขอจงอำนวยอวยพรนะคะหรือว่าเบิกทรัพย์สินเงินทองให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานใส่วันที่16นะคะ
มหาเทพพระเจ้านามชื่อเวสสุวรรณ มหาราชิกาท้าวกุเวนนามเขา ครองสวรรค์เมืองฟ้าชั้นจตุมเมืองแม้นแดนดินอันล้ำค่า ด้วยบำเพ็ญภาวนาทำความเพียรนั้นลื่นล้น สัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มอมอ่านพระคาถา ว่านะโมสามจบให้ขอคำบูชาทาน จตุโลกบาลนั้นเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าทอนให้เหนือฟ้าศิวากร ว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ เทวบุตรอยู่สันหา เทวดาอยู่สันสี ธรณีอยู่สันไตลูกขอไหว้ให้เบิ่งแยง คารวะองค์เทพไทยองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิถึงเมืองฟ้า หอมหวนขอกราบก้มองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ของสวรรค์เมืองแมนสู่แดนไทยเพื่อน อันว่าตนโตข้าขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้าจงนำเข้าในรักษา ปกปักคนโบราณมีนามว่าเวสสุวรรณ ขอจงดลบันดาลให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง ขอกราบสี่ทิศจงเนรมิตอันใดท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคน องค์เท้าช่วยดลให้ลูกหลานมีกิน ประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทาน ช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตาย ลูกขอถวายองค์เทพไทยเทวา สักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ลูกขอมาบูชา ไป องค์เทพไทยทั้งหลายบูชาเจ้าผู้ยศใหญ่เวสสุวรรณองค์คนไทย ลูกขอไหว้เพื่อบูชาเดโน เจ้าเอ๋ย ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกอีให้ลูกหลานมั่งมีศรัทธาทรัพย์สินเรือนรา จะลำถวายพวงมาลัยสักการะบูชาเทพไทยที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณประธานทรัพย์สิน โอ้ยหนอ บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอกไทยไทยแม่ครูขอกราบไหว้ ให้ลูกหลานมีที่เพิ่งแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้าเอ๋ย ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยดลบันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเท บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอกไทยไทยแม่ผู้ขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่พึ่งแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้าเอ๋ย ข้าขอวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยดลบันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตราบชั่วชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเท
สองผลงานก่อนล่ำนะคะ ที่แม่ครูได้แต่งนะคะล่ำถวายองค์ปู่เวสสุวรรณพร้อมกับปู่พญานาคของปู่ของย่านะคะ อาบัดนี้จบจากก่อนนี้วอนปู่ขอหวยนะคะ เป็นผลงานก่อนล่ำของแม่ครูนะคะ ค่ะ ค่ะผ่านไปนะคะ <laughs> ค่ะร่วม อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันกับแม่ครูนะคะ
ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแน่ สาธุสาธุเด้อ หัวสิมาให้ปู่บอกแจ้งแจ้งอ้อยแจ้งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิงนอเสาหัว มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาผู้นาขอไว้บรรทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวันท่านเทวดาทุกเราขอวันท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอบนเจ้าให้นำคุ้มรักษาไทยลุ่มฟ้าคนกันโลดอดตาย ลูกสิลำถวายให้ปู่สวยเท่านี้ อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตาย ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่อยู่อาศัยไม่มีผู้เหลือรอขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่นเจ้ามาวอนไหวลูกแง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี ขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างความกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกพร้อมต่อพระองค์ลูกน้อง
ค่ะก็หลังจากจบเพลงนี้เนาะค่ะแม่ครูก็สิพาลูกศิษย์ลูกหาค่ะแห่ต้นผ้าป่าเนาะค่ะเฮาก็จังมารอติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะว่ายอดผ้าป่าค่ะสิได้เท่าใดค่ะเพราะว่ามื้อนี้ปู่ตาให้เพิ่มยอดอีกคือเก่าเนาะค่ะปู่ตาให้เพิ่มยอดอีกคือเก่าค่ะแต่ว่ารอลุ้นกันค่ะว่า
เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะ
ยอดผ้าป่าเฮาสิจักบาทเนาะค่ะ
เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที
ค่ะมื้อนี้นางรำเฮาก็มีแต่ผู้งามๆเนาะค่ะ
จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หาย
รำสวยค่ะ นาคน้อยก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะค่ะเพราะว่าปู่บ่ให้น้ำอดเนาะค่ะ
ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้ม
ลูกหลานปู่ตาต้องยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ
จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี
ค่ะวันนี้นักร้องเขาบ่มีเสียงเนาะค่ะ
ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างความกัน
ล่ำดีหลายเสียงแหบเสียงแห้ง ค่ะหลังจากแห่ต้นผ้าป่าแล้วเนาะค่ะแม่ครูก็สิค่ะ
สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกหอมต่อพระองค์ลูกน้อง
พาลูกหลานค่ะไปหาปู่ลี่ปู่คุ้มปู่เฒ่าเฮาคือเก่าแล้วค่ะที่เพิ่น อยู่วัดภูเททองเนาะค่ะ อยากให้พี่น้อง FC เฮาค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เนาะค่ะจะบ่ได้พลาดช็อตเด็ดๆตัวเลขดังๆเนาะค่ะเพราะว่ามื้อนี้ค่ะ ปู่ให้แม่นาคน้อยเฮาเนาะค่ะเอากุญแจเบอร์11มาค่ะ เอากุญแจเบอร์17เนาะค่ะใส่ถุงผ้ามาพร้อมค่ะค่ะจังมารอลุ้นค่ะเพื่อได้โชคได้ลาภ ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะคือวันที่15ค่ะ ปู่บอกว่าเป็นมื้ อ เปิดโชคเปิดลาภเปิดคุ้มทรัพย์เนาะค่ะก็มารอลุ้นมารอพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะว่าปู่ลี่เฮาจะให้โชคให้ลาภกับลูกหลานไปจังไดค่ะจังมาพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ค่ะผ่านไปนะคะ ค่ะรำถวายองค์ปู่องค์ย่านะคะ
ค่ะก็มารอเนาะค่ะเพราะว่าอีกจักหน่อยค่ะแม่ครูก็สิพาลูกหลานค่ะแห่ต้น ผ้าป่าเนาะค่ะมื้อนี้ปู่ตาค่ะปู่ตาให้ เพิ่มยอดเนาะค่ะ ก็มารอลุ้นกันค่ะว่ายอดผ้าป่าเฮาจะได้จั่งใดค่ะ
ฮัลโหล ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อ ผ้าป่าครับผ้าป่าของแม่ครูหอมหวนเฮานะครับเพราะว่าครับก็เป็นปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องครับก็ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับที่ฝากทานมาทางช่องแน่หรือว่าทางสายตรงทางแม่ครูครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ทุกทุกท่านนะครับเด้อที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับที่ร่วมบุญกันมาตลอดครับระยะของ2 ปีกว่าๆนะครับเฮ็ด เสร็จได้หลายสิ่งหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นบูรณะโบสถ์หรือว่าหอระฆัง แล้วก็